ฮัลโหล
ทางตรงลองเส้นไฮเวย์เปล่าลองเส้นไฮเวย์เปล่า
ว่าไงน้อง
เส้นไฮเวย์นะเส้นไฮเวย์
พี่ ไฮอยู่ไหน
อยู่กาลาดมาหาพี่ดิ
ไฮเวย์ไฮเวย์
มาหาพี่
พี่ใส่เสื้อสีอะไรพี่ใส่เสื้อสีอะไร
สีขาวเดี๋ยวพี่ขับรถอยู่เดี๋ยวพี่กลับไปรอกาลาด
รถ
รอกาลาด
มาดูรถมาดูรถใหม่พี่อยู่ดิ
รอกาลาดรอกาลาด โชคทำอะไรอ่ะ
เราแป๊บนึงเรียกกันนี้ก่อนเรียกพี่เปาอีกคนนึงก่อน
รอแป๊บ โทรเรียกพี่เปาแป๊บโทรเรียกพี่เปาแป๊บ
จะไปแล้ว
โอ้ยแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เปาอยู่ไหนครับพี่พี่เปา อยู่ไหนครับพี่
พูดเลย3 2 1เอาคันนี้ก่อน
พี่เปาอยู่ไหน พี่เปาส่งจีให้หน่อยครับเดี๋ยวผมไปหา
ไอ้
มาทา
3
โชครอคันนี้ก่อนได้อ่ะมารอไฟเขียวข้างหน้าเห็น
กะนับ
ไม่เองพูดไอ้ทากะพูดเลย
ปะไฟเขียวข้างหน้า อ่าหนึ่ง
คำว่าไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียกูไม่แข่งแล้วไอ้สัตว์
สองเอ้ยกูยัง เอา <laughs> เอาคำว่าสามนะหนึ่งสองสาม <laughs>
มากูมากูมากูมาจัดกูมาจัด
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าชนมาดิอย่าชนมาดิโชค
ต้นแม่งโกงจัดอะไอ้เหี้ยบัมยังไงก็ชนะ เฮ้ยต้นขี้โกงชิบหายอ่ะ
ไม่หลุดจริง
โอ้โหลองบัมไหมลองบัมไหม
ไม่
ไม่ลองอ่ะบ้าหรือเปล่า
ดอกเดียวบินอะ ดอกเดียวบินยิ่งกว่ารถกบอะบอกเลย
ใคร อย่าอย่าอย่ารถจะพัง อุ้ย อุ้ย
ก็ไม่เท่าไหร่
พี่ครับพี่
ครับ
ไปส่งพาวหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ครับพี่ได้
ทำอะไรครับคุณรอเหรอ เดี๋ยวผมไปส่งเขาพาก่อนนะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับมีใครขายเนื้อไหมครับมีใครขายเนื้อย่างไหมครับ เอาเซตหนึ่งครับเซตหนึ่ง
ขายรถคันนี้ห้าปะ
เอาตังค์ไหนซื้อพี่ผมเพิ่งมาพี่
40 ล้าน
ผมเพิ่งมาพี่เอาตังค์ไหนซื้อพี่
ยืมไง
ยืมใครอ่ะ
ยืมแก๊งอะ
ฮะ
ยืมแก๊งไง
พี่รู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เดาเอาก็ไปลิดแก๊งไง
อ๋อ อ๋อโอเคพี่โอเค
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้บอกไอ้ตอสเนี่ยนะ
สายฟ้า
ขอเป็นหลักเป็นแหล่งสักที่นะ
มึงคิดดูเอา
ฮัลโหล
โอ้
น้องอยู่ไหนอ่ะ
ใช่เมื่อกี้พี่แต่งรถ
ให้ผมต้มเผื่อด้วยไหมพี่
น้องอยู่ไหนอ่ะ
กำลังจะไปตลาดกลางไง
เนี่ยพี่อยู่กะลากลาง
โอเค
โอเค
กำลังไป
ไม่แกอันนี้แกจะให้ไปดู
เออ
เลขบอ555
อะไรไม่ไหว
ทำไมมันหน่วงอย่างวะ
ว่าไงพี่